สวัสดีครับอยู่กับผมและตอนนี้วัน นี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire ต่อ ที่แล้วพอดีมันไม่พอครับ อะไรไม่พอก็ไม่บอกนะ อ่ะเฮ้ย บอกว่าเราจะหาน้ำมันยังไม่ได้เลย ส่วนมากก็จะได้แค่อันเดียว ก็บอกผมเต็มด้วยอ่ะ อ๋อจะไม่มีแล้ว ถังน้ำมันหายไปไหนหมด ใครหาที่ มีถังน้ำมันดีๆก็ช่วยบอกผมหน่อย เพราะผมหาไม่ได้เลย ที่หนึ่งครับ แบบกะจะเล่นเดี๋ยวแต่มันเล่นไม่ได้อะครับ ก็ดูเอา จี เอ็ม ทำอะไรกับผมไว้อะ เอ้ยสั่งจะใจ จริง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  เออเดี๋ยวได้ ก็ว่าขับรถเลย ผมไม่ขับรถ ดูครับที่หนึ่งครับ เขาเราจนตัวว่าเฮ้ย ให้ปีกมากครับ เรา ใครก็ได้แนะนำที่ดีๆอืมกับกาแฟของคนเนาะ ที่เติมถังน้ำมันด้วยนะ อืม ฮ่าฮ่า มันไป หน่วยสิบ ให้พันหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่น มันต้องใช้แสนอะ หมื่น ห้าเล่น เล่นกับเพลง เพลงมา ใครรู้ความหมาย ช่วยบอก เล่น กับ player ห้าคนด้วยกัน ก็เล่นห้าไงเออ จะโง่ได้ไงวะ แต่ เป็น ระบบเด็กเรา พัดลมที่หนึ่งไหม จากหนึ่งหวหนึ่ง จากสอง หมดแค่สองจาก ตอบเลย I C U อืม อืม ฮ่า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  ฮ่าฮ่า อ๋อเขาจะเขียน ตอนนี้ก็ได้ ฮ่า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  มาร้อน อืม ฮ่าฮ่า บอกให้ผมเลยหน่อยปล่อย ลงจะเลย ผมไม่ชอบกินผักผมไม่ชอบกินผักไม่ใช่อาหารโปรดผม เพลงก็เหลือหมด